ใหม่ Yaris TRD Sportivo
ตั้งแต่เด็กเลยมาเนี่ย เคยคิดไหมว่าจะมาเป็นสิ่งนี้มาเป็นแบบนี้จุดนี้ คิดอะไรมาเรียนอะไรมา
อ๋อ ก็คือ คิดมาก่อนอยู่แล้วทุกอย่างที่วางที่อยู่ในหัวที่เราเป็นเนี่ยผมคิดมาวางแผนเป็นคนวางแผนมาว่าโอเคฉันต้องการแบบนี้นะฉันต้องการ ไปอยู่ในระดับโลกอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่
ตั้งแต่ขวบหนึ่งเลยเหรอ
ตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่อายุประมาณ13
ขวบครึ่งพี่
14ฮะก็คิดว่า
ตอนนั้นเรียนอยู่ที่
ในอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพ
ก็คือเป็นเด็กที่เกิดในกรุงเทพครอบครัวปกติ
เรียนโรงเรียนไทย
ครับ
โรงเรียนไทย
ครับแต่แล้วก็ เกิดไปหลงเสน่ห์เพลงของ The Beatles โหเห็นหนังของเขาบอกโอ้โหทำไมสาวๆวิ่งตามอะไรเงี้ยก็อยากจะเป็นแบบเขาบ้าง
แล้วจะทำไงต่อหลังจากที่คิดว่า เล่นดนตรีแล้วอยากจะไปทางคลาสสิกทำไมอยู่ๆ คลาสสิก ชอบบีเทิลแล้วไม่น่า
ทำไมคลาสสิก
เกี่ยวกับคลาสสิก
ก็เห็นว่า มีทางเดียวที่คนอย่างเราเนี่ยจะเป็นระดับโลกได้ ก็คือพอเห็นตัวอย่างไงว่าอ๋อ conductor มันทำได้ถ้าเป็นใน conductor คือตอนนั้นก็เข้าใจเหมือนกันคิดเหมือนกันว่า เพลงคลาสสิกมันไม่เหมือนกับเพลงประเภทอื่นที่ว่าเพลงประเภทอื่นมันอาจจะเอาความหล่อนำ
อืม
ความสวยนำใช่ไหม
อืม
หรือว่าเชื้อชาตินำถ้าเป็นคนเอเชียจะไปดังแบบเพลงป๊อปแบบระดับ The Beatles นี่คงยากสุดๆ
อืม
แต่ว่าพอเห็นเพลงคลาสสิกเนี่ยมันวัดกันด้วยฝีมือเว้ยอย่างนี้ฉันพอได้ฉันพอได้ เริ่มสนใจเพราะตอนนั้นไปอเมริกา ตอนอายุประมาณ 17ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนได้มีโอกาสเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนประมาณ1ปี
อืม อ๋อ
แล้วก็ไปที่นั่นพอให้เห็นอ๋อเฮ้ย conductor ก็เจ๋งว่ะมันอยู่ในสังคมแบบนี้คนยกย่อง มันไม่เหมือนเมืองไทยไงพอไม่มีใครรู้จักเลย conductor <laughs> มันไม่อยู่กับกระแสความสนใจของคนเลยแต่ว่าอย่างนั้นฉันหากินเมืองนอกดีกว่าเพราะถ้าเกิดฉันเป็น conductor ที่ประสบความสำเร็จอย่างน้อยก็มีคนนับหน้าถือตา มีคนที่เป็น conductor ที่เก่งระดับหนึ่งโอเคคนไทยไม่รู้จักไม่เป็นไร แต่ว่าอย่างน้อยฝรั่งเขารู้จักสักวันหนึ่งคนไทยคงต้องรู้จักฉันอะไรอย่างเงี้ย
Turning point มาจากจุดที่ได้ไปเรียนแลกเปลี่ยน
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้นี่
ก็ได้พอแล้วก็แบบเปิดหูเปิดตาพูดง่ายๆเปิดหูเปิดตาแล้วก็เห็นวิธีการคิดของฝรั่งแล้วก็เลยแบบตัดสินใจเลยว่าฉันไม่หากินเมืองไทยฉันหากินเมืองนอก
อ้าวแล้วยังไง กลับมาเมืองไทยก่อนแล้วไปอยู่ยังไง
อ๋อกลับมาแค่1 ปีทนไม่ได้บอกพ่อรู้ละว่าชีวิตฉันต้องเป็นนักดนตรีแน่นอน ก็คือพอกลับมาแค่มา1 ปีก็คราวนี้หาทางกลับไปเมืองนอกละแต่ว่าพ่อแม่บอกไม่ให้เรียน ดนตรีอย่างเดียวนะจ๊ะ ผมพอดีผมก็ชอบเรื่องธุรกิจด้วยก็เลยโอเคไม่เป็นไรงั้นผมเรียน2ปริญญาเลยแล้วกันปริญญาตรีทางด้านธุรกิจและปริญญาตรีทางด้านดนตรีด้วย ก็จริงๆแล้ว กลายเป็นว่ามันมีประโยชน์จริงๆก็ถือว่าไอ้ธุรกิจที่เรียนแบบ ทิ้งๆขว้างๆนะมันก็ดันมีประโยชน์ขึ้นมาตอนนี้ <laughs> เพราะว่าถ้านักดนตรีเนี่ยไม่เป็นธุรกิจเลยเนี่ยเสร็จแน่นอนเสร็จแน่นอนคือ
เสร็จไหม
เสร็จ
<laughs>
<laughs> เพิ่งรู้นี่แหละ
นี่ก็รีบพอเสร็จมานี่แหละ
ธุรกิจ เพิ่งรู้นี่แหละพี่ก็เพิ่งรู้แล้วก็ด้วยความที่พี่เนี่ย เคยอยู่ในวงออเคสตราอยู่
ครับผม
พี่จะมีความเห็น ในมุมของคนเล่น
เออ
พี่เป็นไวโอลินสองแล้วพี่ก็มอง
ครับ
มันมีเสน่ห์นะอยู่ในวงออเคสตราเนี่ย
ครับ
แล้วก็ รู้สึกว่าเราได้อะไรมากพี่ก็จะยุคนทั้งหมดเลยที่อาจจะเล่นเครื่องอะไรเล็กๆน้อยๆที่พอจะอยู่ได้ถ้าในระดับโรงเรียนระดับมหาวิทยาลัยอยู่เถอะเพราะที่นั่นน่ะจะมีคน40คนที่หายใจด้วย beat เดียวกัน
อืม
แล้วมองสิ่งที่คนผู้ดูไม่เคยเห็นเลยนั่นคือหน้าของ conductor
ครับอืม
<laughs> แล้วเวลาที่เขากระซิบอะไรมันมีเสน่ห์มาก การที่พี่นั่งอยู่ตรงนั้นพี่ก็ได้อะไรเข้ามาอยู่ในตัวมากมายเลยมีความสุขมากการที่คุณบัณฑิตอยู่ตรงนั้นเนี่ยข้อหนึ่งก่อนนะก่อนจะไปถามตรงนั้นว่าเวลาที่หน้าหันไปทาง
หันก้นให้คนดู
หันก็ในคนดู หันหน้าให้เพื่อนในวง
อืม
แล้วก็หันหลังให้คนดูใจอยู่ที่ไหน
อ๋อใจอยู่ที่งานแล้วตอนนั้นน่ะคือ โอเคต้องพอตอนถ้าเป็นตอนแรกๆโอเคตอนเป็นแรกผม conduct วงแรกตอนประมาณอายุ18
อ๋อ18
ฮะ
ตอนนั้น
ไปเพิ่งไปเรียนเอง17
ไปตอนนั้น17 17เองด้วยซ้ำตอนไปเรียนเมืองนอกตอนไปเรียนอเมริกา เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนไงผมก็ไปเข้าคอร์สเข้าไปมันมีคลาสออเคสตราทุก high school มันจะมีออเคสตราของมันแล้วก็ มีวงนักคณะนักร้องของมัน ผมก็ อาจารย์เมื่อไหร่ที่อาจารย์ป่วยผมก็ขอเสนอตัวเป็นขอคุมวง
ไม่คิดไม่ได้ไม่คิดจะร้องไม่คิดจะเล่น
ไม่สนเอ้ยเล่นอยู่ในวงด้วยผมก็เล่นไวโอลินอยู่ในวงด้วยก็แรกๆก็เป็นเหมือนกับเพื่อนเขาอะก็แรกก็นั่งเล่นเหมือนกับเพื่อนๆเขาอะแต่ว่าพอครูขาดเมื่อไหร่หรือครูไม่มาเมื่อไหร่ผมขอแล้วกัน <laughs> ขอคุมวงเองอะไรอย่างเงี้ย
ฉันเอง
ประมาณนั้นอยากลองของนะตอนนั้นแบบอยากมีคนมาเป็นเครื่องมือให้เราพูดง่ายๆอยากมีลูกน้องอะอยากมีลูกน้อง
แล้วเราไม่เชื่อเขาเลยนะคนที่ขึ้นไปแทนอาจารย์อ่ะ
เออ
มันจะไม่มีบุคลิกมันจะไม่มีพลังที่ส่งมาให้เราเล่นตามนั้นไม่แบบไม่มาทัวร์ไม่อะไร
ใช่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  ใช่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 นักดนตรีมันจะสงสัยก่อนนัก
เออจริงจริง
ดนตรีมันจะสงสัยก่อนที่มันจะเชื่อเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีวิธีการที่จะ
เออจริงจริง
เปลี่ยนความสงสัยของเขาเนี่ยให้เป็นความเชื่อในตัวเราตอนนั้นคือ โชคดีที่ผมแบบรู้ดนตรีที่เขาจะเล่นเนี่ยผมรู้หมดเลยก็คือแบบเราศึกษามาก่อนละคือถ้า conductor เนี่ยไม่ขึ้นไปแล้วเนี่ย มีความรู้เยอะจริงๆเนี่ยถึงแม้เด็กเขาสามารถที่จะ สื่อถึงความ mature ของเขาได้สื่อถึงความ
ผมมั่นใจความมีพลังนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
รู้นี่รู้จริงอ่ะ
คือทดแทนไอ้ความอายุเรื่องอายุน้อยเนี่ยทดแทนมันด้วยความรู้
อืมอืม
แล้วคนเขาก็เชื่อ
อืมอืม
ระดับหนึ่งแต่ฝรั่งมันไม่เหมือนคนไทยนะมันไม่สนเรื่องอายุมากขนาดนั้น
การ ไม่เหมือนไม่เหมือน การยืนอยู่ตรงนั้นในช่วงเวลานั้น ได้อะไร
ได้ความ รู้สึกอันหนึ่งที่มันสุดยอดมากเลยก็คือว่าเวลาเราไป conduct เวลาเขาอนุญาตให้เราไปยืนอยู่หน้าวงเฮ้ยทำตามคำสั่งกูว่ะเฮ้ยกูทำอย่างนี้ทำตาม กูทำอย่างนี้100 คนทำตามกูบอกให้หยุดหยุดหมดเฮ้ย
จะหยุด
ไม่เป็น power อะไรวะขนาดนี้โอ้โหคราวนี้มันแบบเริ่มมันแล้วไงเฮ้ยแล้วเขาจ่ายตังค์ให้ด้วยเหรอ
<laughs> พลัง เออ อืม
คือตอนนั้นยังไม่รู้ไงแต่ว่ามันตอนนั้นไม่ได้จ่ายตังค์แต่ว่าเรารู้ว่าอ๋องี้มันเป็นอาชีพได้ด้วยเหรอวะทำสิ่งที่เราสนุกสุดๆแถมเอาตังค์มาให้เฮ้ยกูเอาละอาชีพนี้ขอเลยละกัน
ร้านเป็นแนว อย่างที่บอกเป็นผับ restaurant ครับ ก็จะมีดนตรีสด แล้วก็นั่งชิลๆสบายๆในวันธรรมดานะครับ แล้วก็วันศุกร์เสาร์ก็จะมีโซนด้านในบ้าน ซึ่งจะมี band ด้วยสนุกสนุกกันได้เลยครับ อาหารที่จะแนะนำวันนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 5 อย่างด้วยกัน อย่างแรกเนี่ยก็จะเป็น นี่เลยครับ <coughs> สลัดญี่ปุ่นครับ แล้วก็อย่างที่ 2 จะเป็นไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟ อย่างที่ 3 นะครับก็จะเป็น ข้าวกาฟิลครับ ข้าวกาฟิลอาจจะงงครับ คือข้าวคลุกปลาทูนั่นเองครับ หรือข้าวแมวนะครับผมแล้วก็มาอย่างที่ 4 นะครับก็คือคอหมูคลุกข้าวคั่วทอดครับ อันนี้จะเป็นเมนูขึ้นชื่อของที่ร้านนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือยำถั่วพลูครับผม
ดนตรีที่เล่นที่ร้านนี้นะครับก็จะเป็นแนว folk song นะครับก็เป็นตลาดทั่วไปอาจจะมีอินดี้บ้างเล็กน้อยนะครับสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบเพลงสบายๆนะครับหรือว่าเพลงแนวอินดี้เพลงเก่าประมาณนี้ครับก็ที่ตะลำบาร์ก็เรามีหลายวงที่เล่นประมาณนี้ครับผม